ตอนนี้เราก็ขยายกิ่งพันธุ์ fig เนาะ นะครับ เพื่อจำหน่ายเนาะ ตอนนี้เป็นตออุทุมพรนะครับผม นะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำการเสียบเนาะ ตอนนี้เราตัดเอาเพื่อ เรียกลงปลูกก่อนเนาะเพราะรากเริ่มออกแล้วนะฮะ นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตาม ในช่องของผมอะเพื่อนจะเห็นว่า ผมมาเริ่มตอนเลยนะวิธีการตอนเนี่ยเพื่อนก็หาหุ้ม กาบมะพร้าวนะครับ มาหุ้มเนาะจะ หุ้ม ซิก จะหุ้มแบบไหนก็ได้นะฮะ จะหุ้มแค่ครึ่งเดียวก็ได้เนาะ แต่ก่อนหุ้มแนะนำนะครับ ให้ทาน้ำยาเร่งรากก่อนเนาะ นะครับ ก็หลังจากนั้นประมาณสัก 45 วันนะเพื่อน นะครับ มันก็จะเริ่มออกรากเนาะ ให้เราเนี่ยก็ทำการตัดแบบในคลิปนะครับผม ตัดไปแล้วก็ทำการลงปลูกเนาะ เดี๋ยวเพื่อนติดตามในช่องนะ เพื่อนจะเห็นว่าวิธีการลงปลูกลงยังไงเนาะนะครับ การใช้ตอใหญ่เนี่ย ข้อดีของเขาคือเวลาเราเสียบฮะ มันจะติดง่ายแล้วก็ จะแทงช่อขึ้นมาเร็วเนาะนะครับ ก็ผมว่ามันก็ต้องใช้เวลาประมาณ 2 ปีนะถึงจะได้ตอแบบนี้นะครับผมเพื่อนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ